จากเหตุแผ่นดินไหว ส.ลูกยางไทย แจงสถานการณ์ เพียว-บุ๋มบิ๋ม ที่เล่นลีกตุรกี ถือเป็นเหตุภัยพิบัติที่ทั่วโลกให้ความสนใจเป็นอย่างมากกับเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขนาด เจ็ดจุดแปด แมกนิจูดที่ชายแดนประเทศตุรกีและประเทศซีเรียเมื่อช่วงวันจันทร์ที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยเบื้องต้นหน่วยงานจัดการภัยพิบัติของทางตุรกีได้รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า สามพันสี่ร้อยสิบเก้า ราย และมีผู้บาดเจ็บอีกกว่า สองหมื่น คน นอกจากนี้ยังมีผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในอาคารบ้านเรือนที่ถล่มลงมาอยู่อีกมาก งานนี้ทำให้แฟนลูกยางชาวไทยเป็นห่วงสองนักตบสาวไทย เพียว อัชราพรคงยศกับ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรีที่เดินทางไปเล่นให้กับซาริเยเบเลดิเยสปอร์สโมสรดังในลีกตุรกี ก่อนที่ล่าสุดทางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ออกหนังสือชี้แจงว่า ตามที่มีข่าวเกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด เจ็ดจุดแปด แมกนิจูดจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ในจังหวัดกาเซียนเทพทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศตุรกีทำให้แฟนคลับวอลเลย์บอลชาวไทยเป็นห่วงและได้ถามถึงความปลอดภัยของหญิงทีมชาติไทย นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ติดต่อกับเพียว อัชราพรคงยศและบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรีแล้วทั้งสองคนปลอดภัยดีเนื่องจากเมืองอิสตันบูลซึ่งเป็นที่พักนั้นอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวมาก ไม่ได้รับผลกระทบอะไร ด้าน เพียว อัชราพรคงยศและบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรโมกศรีฝากขอบคุณแฟนคลับวอลเลย์บอลและชาวไทยทุกคนที่เป็นห่วง ตอนนี้ปลอดภัยดีหากมีความเคลื่อนไหวอะไรจะแจ้งให้ทราบต่อไป สำหรับอัชราพรคงยศย้ายไปร่วมทีมเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนที่ชัชชุอรโมกศรีจะย้ายตามไปในอีกไม่กี่เดือนต่อมาซึ่งทั้งคู่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นจนเป็นที่ยอมรับจากทีมและก้าวขึ้นเป็นกำลังหลักของซาริเยเบเลดิเยสปอร์ต้นสังกัดในลีกแดนตุรกีในตอนนี้